สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับปอนเต็นท์ปอนรถสวยนะครับ ก่อนชมรีวิวนะครับ เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ เจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัว วีออส นะครับ ปี 2015 จด 2016 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ไฟหน้านะครับคันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ สีขาวนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ตาโตต้านะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ไฟฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น multi-reflector เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับสิ่งอุปกรณ์เสริมนะครับที่เสริมมากับรถนะครับ จะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเลยที่มาจากกับรถด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เริ่มจากน็อตตรงนี้ก่อนเลยนะครับน็อตฝากระโปรง น็อตนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมทุกจุดเลยนะครับ ตาโตต้าแท้นะครับ แล้วก็มาที่โครงสร้างภายในกันต่อเลยนะครับ ด้านในนะครับ นี่นะครับ จุดเม็ดอาร์คนะครับ ครบหมดนะครับ เดี๋ยวผมใช้ไฟส่องให้อีกทีหนึ่งจะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวหนังสือด้านในนู่นเลยนะครับตัวปั๊มหนังสือนะครับ ยังอยู่คมชัดเลยนะครับ ต่อมาที่ซุ้มโช้คนะครับนี่เลย นะครับ ตาปั๊มชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ จุดรอยเชื่อมนะครับ คมชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ ด้านในนะครับเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับให้เราดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวปั๊มหนังสือ OR นะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับ ส่องเข้าไปถึงข้างในนู่นเลยก็ได้นะครับ เม็ดอาร์คข้างในนะครับ ครบหมดเลยนะครับ ลูกกลมนะครับคานด้านข้างนะครับ น็อตเดิมนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการแกะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อเลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ1R นะครับ ยังชัดเจนนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คข้างในนี่ครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เม็ดอาร์คเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับเดี๋ยวผมใช้ไฟฉายส่องเลย เม็ดอาร์คนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ยังคมชัดนะครับ เรียงตรงสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวปั๊มนะครับจะเป็น 1L นะครับ มีเม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้เลยอยู่ข้างในนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคานตั้งนะครับเดี๋ยวผมส่องคานตั้งก่อน คานตั้งนะครับนี่นะครับ มันจะมีเม็ดอาร์คนะครับ เรียงตรงลงไปเลยนะครับ คานตั้งจะต้องเป็นร่องสวยงามอย่างนี้นะครับนูนแล้วก็มีเม็ดอาร์คด้วยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ฝั่งนี้กันต่อนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตามซุ้มโช้คนะครับ อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น 1L นะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คตรงฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูการรับประกันนะครับของเรานะครับ มีการตรวจสอบนะครับ จากบริษัท Go Inspection นะครับ ร่วมกับ TTB นะครับ ก็คือจะเป็นการตรวจสอบรายงานผลตรวจเช็คสภาพรถยนต์นะครับ ภายใต้การดูแลของสมาคมการประเมินรถยนต์ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะให้มาอย่างนี้เลยนะครับหนังสือรับรองนะครับ โดย Go Inspection นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดตัวรถนะครับ เป็น Toyota Vios 1.5J นะครับ สีขาวนะครับ ทะเบียนนี้เลยเลขไมล์เท่านี้ ตัวรุ่นปีคศผลิตนะครับ จะเป็น 2015 ปลายปีจน 2016 นะครับ ระดับคุณภาพนะครับของตัวนี้นะครับ 5 ดาวก็คือได้เต็มของรถคันนี้นะครับ คือโครงสร้างได้ 5 ดาวนะครับ ภายนอกได้ 5 ดาว ภายในได้ 5 ดาวนะครับ เครื่องยนต์ก็คือสภาพดีนะครับ เพิ่งตรวจสอบไปเมื่อวันที่ 29 เดือน 3 นะครับ ปี 2022 นะครับแต่เราก็จะมีรายละเอียดโครงสร้างตัวรถให้ละเอียดให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างด้านข้างกันต่อเลย เม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับเรียงตรงสวยงามเลยนะครับ น็อตฝา น็อตนะครับ ฝาประตูนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างบานหลังกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คนะครับนี่เรียงเลยนะครับ ด้านข้างคือเราต้องดูเม็ดอาร์คเป็นหลักก่อนเลยนะครับ ถ้ามีรอยปั๊ม รอยตอกมาที่ไม่เหมือนโรงงานนะครับ นั่นแปลว่ารถอาจมีการโดนชนแล้วแน่นอน แต่ วีออสนะครับ จุดหลักๆเลยนะครับ ด้านข้างประตูหลังนะครับ จะต้อง เป็นรอยจับจากหุ่นยนต์อย่างนี้นะครับ จะต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับ จะต้องเหมือนกันสองฝั่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับ ดีไซน์ด้านหลังนะครับ ไฟท้าย วีออสนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ มีตา วีออสโครเมียมนะครับ แล้วก็จะเป็นตาโตต้านะครับ จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ด้านล่างกันชนท้ายนะครับ จะมาพร้อมไฟทับทิมนะครับ เป็นไฟสะท้อนนะครับ อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน็อตฝากระโปรงท้ายต่อเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับ เม็ดอาร์คด้านข้างนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ 3 จุดนะครับ ร่องต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันด้วย ข้างในต้องไม่มีร่องรอยการเชื่อมนะครับ จะต้องเป็นสีพื้นเลยจากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการพ่นสีด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลย นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แสงสะท้อนนะครับร่องต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับเหมือนกันทั้งสองฝั่งเดี๋ยวเรามาดูด้านในต่อ ด้านในต้องเป็นสีพื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านล่าง นะครับยางอะไหล่นะครับเริ่มต้นจากฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ ซีลนะครับจะออกขาวๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับร่องสวยงามนะครับนูนสวยงามนะครับ นี่นะครับซีลท้ายนะครับสีเดียวกันหมดนะครับ ต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับซีลนะครับ ซีลจะต้องเป็นสีเดียวกันหมดเลยทั้งหมดนี้แล้วก็ไม่มีร่องรอยการพ่นสีด้วยเม็ดอาร์คเดิมร่องเดิมนะครับรอยนูนเดิม เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างบานหลังอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมทุกจุดนะครับ เรียงตรงสวยงามมาก ถ้าเม็ดอาร์คนะครับมีร่องรอยการตอกมาใหม่มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับให้สังเกตว่ามีร่องรอยการทำสีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อเลย ด้านข้างนะครับตรงนี้เลยนะครับ จะต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีเข้าไปนะครับต้องเหมือนกันสองฝั่งด้วย ต่อมานะครับน็อตฝาประตูนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับเดี๋ยวดูที่ข้างล่างด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับ เพจนะครับ ผลิตเดือนธันวาคมนะครับปี 2015 นะครับก็จะจดปี 16 นะครับ ก็จะเป็นรถปี 2016 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบานสุดท้ายแล้วนะครับเม็ดอาร์คสปอตตัวถังนะครับ เรียงตรงสวยงามชัดเจนนะครับ ถ้าบานหน้านะครับด้านข้างนะครับจะไม่เหมือนบานหลังนะครับ บานหน้านะครับจะต้องเป็นรอยอาร์คนะครับแล้วก็ต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ เบาะคันนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะก็ยังค่อนข้างสวยงามนะครับแทบไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับจะมีฝั่งด้านคนขับนะครับจะย้วยนิดนึงนะครับตรงนี้ปีกด้านข้างนะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับคล้ายๆเลอะกาวนิดนึงนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็ ภายในนะครับค่อนข้างสะอาดนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีถุงลมคู่หน้าแล้วนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร นะครับ วิทยุนะครับเป็นแบบ MP3 นะครับก็คือเสียบ USB นะครับต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็ความเย็นแล้วก็ออกตรงเท้าด้วยนะครับตรงนี้ เกียร์นะครับก็คือจะเป็น ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย เบาะด้านหลังนะครับสวยงามนะครับ สะอาดนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นรูนิดนึงนะครับ ก็ตามสภาพการใช้งานนะครับเกือบลืมเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 85,126 โลนะครับ ล้อคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับลายล้อนะครับตอนแรกคันนี้นะครับจะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับแต่ว่าลูกค้าได้มีการเปลี่ยนนะครับเป็นเอาล้อแม็กตัวท็อปมาใส่แทนนะครับ ยางก็ปีไหนเอ่ย ดูปียางก่อน ปี 2020 นะครับ ก็ยังใช้ได้ยาวๆนะครับ ร่องยางนะครับยังสมบูรณ์อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รีวิวนะครับเจ้าคันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับที่เต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับสามารถทดลองขับได้นะครับเต็นท์เราเปิดบริการทุกวันนะครับอยู่โค้ง4คลองหลวงนะครับแล้วก็ ก่อนจากวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ